วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง สล็อต pg แตกแน่ๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ มาวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเริ่มต้นที่เบ็ด100นะทุกคน เริ่มต้นเกมมาก็นะ free spin ไปเลยสิจ้า มาเริ่มกันนะว่าจะปังหรือว่าจะพังนะทุกคนเฮ้ยทุกคนมาแล้วนะมาแล้วนะไปต่อเรื่อยๆเลยจ้า มาดูกันนะว่ารอบนี้เราจะจบที่เท่าไหร่นะทุกคน ได้หมุนเพิ่มอีก2นะทุกคน ก็คือมันจะมีบวก1อยู่2อันนะทุกคน นั่นไง ไปต่อเลยจ้า เขาก็คูณให้เราหนักอยู่นะทุกคน ก็ถือว่าดีเลยนะทุกคน คือแบบตอนนี้ก็คือแบบไปแบบไกลแล้วอะทุกคนเอ้ย ยังไม่จบเกมนะจ๊ะ เหลืออีก5รอบทุกคน ตอนนี้ก็คือยอดแบบที่แตกนะ ทะลุทะลวงไปแล้วจ้า คือแบบคูณโหดด้วยทุกคน เขาคูณเยอะจริง ไม่ผิดหวังแน่เอ้ย คือพูดผิดพูดถูกแล้วทุกคนนะ ยังไงต่อ หมุนเพิ่มอีก1จ้า คือรอบนี้ก็คือปังไม่ไหวทุกคน หมุนต่อไปเรื่อยๆเลยสิ ก็คูณหนักอยู่นะทุกคน เฮ้ยทุกคน คือหมุนเพิ่มแบบต่อเนื่องไปเลยอะ คือยอดมันทะลุทะลวงไปแล้วทุกคน คือเขาคูณให้เราเยอะด้วยนะ แล้ววันนี้เราเริ่มต้นที่เบ็ด100ด้วยไง ก็จะคุ้มค่าที่เราลงอะทุกคนเอ้ย คือดีอะดีเลยนะ เขาแตกจริงอะไรจริงนะทุกคน แล้วคือดูยอดคูณดิ ไปเรื่อยๆจ้า ไปต่อเรื่อยๆเลยจ้า คือแตกอีกสักรอบก่อนจบเกมนี้ก็คือถ้าจะปังไม่ไหวมากๆเลยนะทุกคน เห็นไหม บอกแล้ว นั่น ทุกคน คือแบบดีอะดีเลย คือ ปรบมือรัวๆไปเลยสิคะ เฮ้ยทุกคน มันเหนือความคาดหมายจริงๆนะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ ไปต่อเลยสิจ๊ะ รออะไร เฮ้ย จะมาไหมทุกคน จะมาอีกไหม หยุด เฮ้ย ทุกคน มาอีกหนึ่งรอบแล้วนะ มาลุ้นกันรอบนี้จะปังเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า จะได้เยอะแตกหนักแตกจริงไหม เขาแตกจริงๆนะคะ อยู่ที่เราจะได้เยอะได้น้อยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่ที่เราลงเล่นแล้วทุกคน คือเกมอันเนี้ยก็คือดีมากตรงที่แบบเขาคูณจัดหนักจัดเต็มอะทุกคน ต่อให้เงินรางวัลนะ มันยังไม่แตกไง แต่เขาคูณไปเรื่อยอะ คูณไปเรื่อยๆนะ คือมันดีตรงนี้แหละทุกคน หุยรอบนี้ ไม่ปังเท่ารอบแรกเลยอะทุกคน เสียดายนะ มา ทุกคน รอบนี้อาจจะไม่ว้าวเท่ารอบแรกนะ แต่ก็แบบดีอะนะ เขาก็แตกให้เราจริงๆนะทุกคน ก็คือไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ไปต่อเลยจ้ะ มาลุ้นกันนะว่า หลังจากนี้ก็คือจะมีว้าวมากไปกว่านี้ไหม แต่ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าน้องเขาแตกให้เราจริงๆทุกคน แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะ เดี๋ยวจะมาฝากกันอีกทีที่เราเล่นที่เราแนะนำกันอยู่นี่ คือเกมอะไรยังไงนะทุกคน เดี๋ยวจะมาฝากให้อีกสักรอบนะ แต่ตอนนี้เรามาลุ้นกันก่อนนะ เฮ้ยทุกคน อันนี้คือแตกต่อเนื่องนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย คือแบบ ปังมากจ้า ดีเลย ทุกคนเอ้ย วันนี้ก็คือมือขึ้นมากนะ อ่ะ ไปต่อเลยสิจ๊ะ รออะไร คือวันนี้ก็คือ ถือว่าเราทำได้ดีมาก และน้องเขาก็แตกให้เราจริงๆนะจ๊ะ อ่ะ มีอีกไหม เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ จะมาอีกไหมทุกคน มาลุ้นกันนะ แต่ว่าที่จริงอะถ้าเราแบบแตกแล้วเยอะแล้วหนักแล้ว เราจะพอก็ได้ทุกคน ก็คือขึ้นอยู่ที่เราเลยนะ แต่เราก็อยากจะลุ้นต่อไงว่ามันจะมีแบบว้าวไปกว่านี้ไหม แต่คือแบบการเล่นเกมนะ มันก็ต้องมีความเสี่ยงทุกคน เดิมพันน้อย ลงทุนน้อย ตั้งเบสฐานที่น้อยอะ เวลาแตกอะมันก็ได้ แต่ว่ามันก็จะต้องแบบ มันจะต้องแตกบ่อยๆเยอะๆถึงจะได้จำนวนเงินที่เยอะนะทุกคน แต่ถ้าเราไม่ได้เรียกหวังอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าเขาก็แตกจริงจังทุกคนเว็บนี้นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปต่อจ้ะ แต่วันนี้ก็คือกำไรยังไงก็กำไรทุกคน ต่อให้หลังจากนี้จะไม่แตกแล้ว แต่คือว่านี้คุ้มค่ามากๆนะ เขาแตกจริงๆนะทุกคน แตกจริงอะไรจริงให้จริงจ้า อ่ะ จะไม่มาให้จริงๆหรือ มาว่ะทุกคนมาแล้วนะ มาแล้วนะ เฮ้ย ถึงจะไม่ได้มากมายอะไร แต่น้องเขาก็มาให้เราแล้วเนาะ ให้เราแล้วนะ พูดผิดพูดถูกแล้วทุกคน ก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะมาให้เราแล้วไง ปังค่ะ ยังไงก็ปังนะ เขาดีจริงทุกคน ที่เราเล่นกันอยู่นี่ก็คือเว็บ 1ufabet นะจ๊ะ เกมที่เล่นก็คือสล็อต PG นั่นเอง มีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากเลยนะทุกคน ใครที่สนใจก็ กดลิงก์ตรงใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า ก็ฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะ สล็อต PG แตกแน่ๆ ก็คือแตกจริงทุกคน แตกเยอะด้วยนะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะ เดี๋ยวถ้ารอบหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกทีนะ ว่าเราจะมาแนะนำอะไรให้เพื่อนๆกันอีกนะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ บ๊ายบายไปละ